สวัสดีครับลำปางฟาร์มอุบลครับ อ่ามื้อนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มื้อนี้มาอัปเดตน่านให้เบิ่งเด้อน่านน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด พอเกี่ยวแล้วครับน่านก็ได้ ห่วงใหญ่ๆเลยครับผม ห่วงใหญ่ๆเลย ตัวนี้เฮาได้เม็ดพันธุ์มาจาก
อืม
ไอ อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด
เต็มหู
ห่วงใหญ่ครับตัวนี้ ผลผลิตแปลงนี้เคยได้อยู่แปดร้อย ห้าสิบครับผมแปดร้อยห้าสิบกก ต่อไร่ สี่ไร่ได้เกือบสี่ตันครับผม เขาจะเก็บเกี่ยวกันอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าครับผม
ยังไม่สุกเนาะ
กะบางห่วงก็สุกแล้ว บางห่วงก็ยังครับผม
อืมอย่างเช่นตรงนี้ยังไม่สุก
อืม นี่ห่วงจังสี่ก็สุกบ่ทันเต็มเนาะ เม็ดเม็ดจะออกค่ำๆนิดนึงครับ จะออกดำเนาะเหลืองเหลืองเหลืองมีดำ
ปีนี้ก็จะมีปัญหานิดนึง
ครับ ปีนี้ก็ช่วงช่วงดำก็ อ่าโดน <laughs> โดนเพลี้ยนิดนึงครับ แต่ว่าก็กลับมาได้ครับผม บ่โดดเด้อครับ น่านจังหวัดอุบล <laughs> ข้าวเหนียวต้นเตี้ยนาปีน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด ใหญ่ทุกห่วงครับผม ใหญ่ทุกรวง ผลผลิตเยอะครับผม แต่ว่าตัวนี้เฮาได้บ่ทันถึงตันเด้อเป็นแปดร้อยกว่า เม็ดก็จะมีดำเนี่ย อ่า เอฟ ซี หลายคนว่าอัน มันต่างกับกขสองสี่จังไดมันไปบ่ได้เด้อครับ
กอมัน
มันสานกัน มัน
อืม
มันใบใหญ่ มันอุยุอะยะ มันพาบ่ได้ครับผมนั่น
อืม ลักษณะกอมันจะต่าง
เออ มันตากออกครับกขยี่สิบสี่ย่างได้ครับผม อ่า ตัวนี้เฮาเปิดกันอยู่ที่ หนึ่งสอบยี่สิบห้ากิโล หนึ่งพันบาทร่วมส่งทั่วประเทศเด้อครับ เด้อ เอาไลน์รถได้ครับผมโทรมาหากัน
รสชาติ
อ่า ตัวนี้นุ่มครับ มีหอม
หอม หอมนุ่ม
ใช่เขาเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ จังว่าปีนี้ เฮาก็เลยเปลี่ยนเอาของ ตาเขี้ยวงูทองมาเฮ็ด จากกลุ่มปลาข่ายครับผม
เตี้ยเนาะ
เตี้ยครับ ตัวนี้เฉลี่ยแล้วก็อยู่เก้าสิบ เนาะ อาจจะบ่ถึงเมตรเมตรอยู่ประมาณ เก้าสิบเซนครับผม น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด คู่ปีก็บ่เป็นเด้อครับเที่ยนั่นแต่ว่าปีนี้
ฝนมันชุกไง
อาจจะครับผม
ฝน ฝนตกชุกไม่มีแสง
เราก็เราก็แข็งแรงอยู่คู่ปีนั้น อ่าใครสนใจก็โทรมาหากันได้ครับที่ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด พร้อมครับพร้อมน่านอุบลบ่โดดนะครับเด้อไทยเพิ่นเบิ่งกว้างๆไม่โดดเลยสักต้น ไผสั่งข้าวปลูกออนไลน์แล้วบ่ตรงปกลองมาสั่งกับลำปางฟาร์มอุบลเด้อครับ เขาเป็นกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแข็งขยันโดยมีผมนี่ละลำปางฟาร์ม อุบลหรือนายลำปางกุมแก้ว <laughs> เป็นผู้ดูแลเป็นการตลาดเป็นคู่แนว <laughs> ของศูนย์เขาครับผม เขา เขาเน้นว่า เราทำเองขายเอง เพื่อสิให้มันมีคุณภาพครับผม ออกออกจากเข้าไป บ่ต้องกังวลครับว่ามันสิเป็นน่านสูงน่านเตี้ย เคยเคยพ้อมาจังใดก็อย่าคิดว่า มันสิเป็นคือกันเด้อครับให้ลองให้ลองมึงก่อน <laughs> เนาะ โอ้งามคักครับ แซ่บพร้อมด้วยตัวนี้นุ่ม
หอมเนาะ
หอม แต่ว่าจะอาจจะขาดหวานนะครับหวานหวานไข่ก็ข้อหกนั่นอาจจะขาดนิดนึงกินมาหลายปีแล้วครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็ถามว่าได้น้องเป็นยังไง ได้น้องก็
ยังนุ่มอยู่
ยังนุ่มครับแต่ว่าสีนั่นอาจจะ อาจจะจางนิดนึงเนาะ มันมันจะเป็นบ่บ่ขาวใสครับผม คำว่าได้น้องคือว่าอันซ้ำนี่ล่ะ <laughs> เป็นของเก่า แต่ว่าก็ดีอยู่ครับผมน่านถือว่า ผลผลิตต่อไร่ก็ เขาเขาเคยได้ปีกายนี่คือแปดร้อยกว่า เฉลี่ยเพราะว่าแปลงนี้ มีจำนวนสี่ไร่ปีกายนี่
มีสามตันกว่าเนาะ
อืมในสามตันเกือบสี่ตันนี่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ